รีไอดีแบบใหม่ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีทำได้ทั้งคอมและมือถือโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาไปเซตอุปกรณ์ไม่ต้องเซต skill ไม่ต้องเล่นเนื้อเรื่อง หนึ่งขีดสอง พร้อมแจกโค้ด ยี่สิบ ตั๋วกาชาทำยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกคนด้วยนะครับ ใครที่กำลังรีไอดีอยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมี trick นะครับ ซึ่งเจอโดยบังเอิญมากๆ มาบอกกันการรีไอดีแบบนี้ ซึ่งผมเล่นใน MacBook นะครับ มันก็จะไม่มีลิงก์แบบ พวก Windows อะเนาะมันแต่ว่ามันเปิดได้หลายหน้าจอเหมือนกันครับ ผมก็ต้องคลิกทีละอันแต่ไม่เป็นไรครับ ใช้โปรแกรม BlueStacks เนาะผมเปิด สาม หน้าจอก็คลิกไปครับ มาถึงตรงนี้เราก็กดข้ามเนื้อเรื่องไปเลยครับ เราจะไปโผล่อีกทีก็ตอนที่เราเล่นนะครับ เนี่ยเล่นหนึ่งขีดหนึ่งครับ มันบังคับเนาะ พอเราเล่นหนึ่งขีดหนึ่งเสร็จปุ๊บครับ เราก็กด skip เหมือนเดิมครับ ครับ พอถึงหน้าตั้งชื่อครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ให้เราครับ ไปปิด Wi-Fi หรือปิดอินเทอร์เน็ตครับ จากนั้นเราก็กดข้ามครับ กดข้าม แต่ว่าตรงนี้มันยัง run ได้อยู่นะครับ ในบูอ่าในแอปจำลองเนาะ มันก็ยัง run ได้อยู่ เราก็กดข้ามครับ กดข้าม จนไปถึงเสร็จหนึ่งขีดหนึ่งครับ มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นดาวน์โหลดตรงนี้นะ หลังจากนั้นให้คุณรอครับ ให้คุณรอประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิครับ ไม่นานมาก รอสักครู่ครับ เนี่ยมันจะเด้งตรงนี้ขึ้นมาครับว่า Internet Error อะไรเงี้ย อ่ะผมก็จะรอให้มันเด้งขึ้นสามจอเลยเนาะ อ่ะผมเด้งเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปครับ เราไปเปิด Wi-Fi ครับ เราไปเชื่อม Wi-Fi เนาะ อ่ะผมก็เชื่อม Wi-Fi แล้วนะฮะ ผมก็กด Connect Server เลย หลังจากนั้นนะฮะ กด Connect Server เสร็จปุ๊บ อ่ะผมจะกดทีละอันเนาะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยครับ เนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้าหน้าหลักเราเลย เราก็สามารถรับได้เลยครับ เราจะข้ามขั้นตอนของการสุ่มแอเรียลแล้วไปใส่อุปกรณ์ของอีวานนะครับ ข้ามทุกอย่างเลย เรามารับของเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นการรับของเนาะ เดี๋ยวสุ่มให้ดูเลยครับ รับของสุ่มได้ปกติเลย แต่มันอาจจะช้านิดนึงครับ เพราะเพราะว่ามันไม่ได้ลิงก์เนาะ มันเล่นหลายจอด้วย แต่ถ้าบนมือถืออ่ะ ผม speedrun ได้เร็วมากครับไปเราไปดูกาชากันดีกว่า อ่า ดูกันว่าจะได้อะไร อันนี้เป็นแอเรียลเนาะ ปกติถ้าสุ่มแอเรียลเนี่ยมันก็จะต้องไปทำ quest อ้ออันแรกได้พีดำ อันสองได้อะไรเอ่ย อันสองได้อะไร อ่า เอ้ย ออกอีกเหรอ เดี๋ยวนะ ได้ตัวอะไรอะ อันแรกมามาสองตัวว่ะ โอ้โห ทากะกับพีดำ ยูชิน ยูชินนี่อยากได้มากครับ แต่ว่าการันตีเลยยูชินเนี่ย เตรียมรีเลยครับ ไม่ออกตัวเพิ่มแน่นอน มาอันสามเราได้ยูชินเนาะ อันสองมีอะไรปะ ดูหน่อยซิ อันแรกเราสุ่มไปครบแล้วเนาะ อ่ะ อันสองไม่มีอะไรครับ ไป อันสามต่อเลย อ่ะ อันที่สามออกไหมเอ่ย การันตีครับ ผมว่าการันตีไม่ได้ออกชัวร์ โอ้โห ขาวจั๊วะ อย่างที่คิดครับ โอเค มา เดี๋ยวลองสุ่มตู้แทโอกันดูครับ อันที่สาม เฮ้ย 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 มีว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่ใช่แทโอ โอ้ คริส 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 ได้คริสว่ะ เฮ้ย แต่ว่ามันมี potential นะ เพราะว่าเราสุ่มได้คริสมาตรงนี้ แล้วมันก็จะการันตีร้อยโลต่อไปมันจะได้แทโอเลย ครับ ต่อมาเป็นกรอกโค้ดนะครับ โค้ดเป็น HAPPYFULLMOON ส่วน iOS เดี๋ยวผมให้ลิงก์กรอกไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรามารับแล้วกัน ยี่สิบ ตัวครับ สุ่มเลย ผมว่า ไอ ดี นี้มันมี potential นะ ไอ ดี ยูชินกับไอคริสเนี่ย ถ้าได้มาอีกตัวก็ เฮ้ย มาอีกตัวเหรอ ใคร เฮ้ย มีนะ มีนะ มีขีดแดงว่ะ ใครอ่ะ ยอนฮีเหรอ ยอนฮีปะ อ่า ยอนฮี เฮ้ย ไอดีนี้โอเคว่ะ มียูชินครับ มีคริสเนาะ อาจจะได้ใช้มั้ง แล้วก็มีการันตีแทโอร้อยโลครับ น่าสนใจว่ะ ไอดีนี้ มาต่อกันที่ของโทรศัพท์เนาะ ผมก็จะล็อกอิน ไอ ดี Great เหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี นี้ผมจะไม่ตัดนะ ผมจะรียาวๆเลย จะทำเวลาให้ดูเลยครับ กด skip ข้ามเหมือนเดิมครับ ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลย ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลย กดข้ามครับ กดข้าม อันนี้ผมจับเวลาไปด้วยนะครับ อ่ะ เราก็จะมาตีหนึ่งขีดหนึ่งครับ มากดติ๊กติ๊กติ๊กไป มาตี โอเค ตีทีเดียวเลยว่ารอบนี้ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง อีวานโล่ไปครับ มาติดหนึ่งขีดหนึ่งเนาะ โอเค อ่ะ ยังไม่ตาย <laughs> ไป นี่ครับ เหตุตายไปแล้ว อ่ะ จบตรงนี้ผมปิดเน็ตเลยนะครับ ผมจะรันเลยนะครับ iOS อ่ะ โทรศัพท์สามารถทำอย่างนี้ได้เลยครับ โทรศัพท์มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดเลยนะครับ ผมก็จะปิดเลย แล้วก็รอเหมือนเดิมครับ รอ อ่า ให้มันขึ้นเหมือนเดิมครับ รอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ขึ้นแล้ว โทรศัพท์ขึ้นเร็วมากครับ ผมก็จะกดเชื่อมเน็ตเลย อันนี้ผมเปิดแฟลชทำไมเนี่ย อ่ะ ผมกด Connect Server ครับ อันนี้มาเลยครับ นี่ครับ มาเลย แล้วก็รับเหมือนเดิมครับ ไปดูครับว่าเราจะดวงเกลือไหม โทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมว่ามันเร็วมากเลยนะครับ เร็วมากๆเลย เปิดไม่ได้เยอะจอก็จริง แต่ว่ามันก็ทำเวลาได้เร็ว เร็วมาก หนึ่งนาทีสิบห้าวิ ผมนับแล้ว เมื่อกี้ ครับ ใครเนาะ โอ้ พี่ดำ อ่ะไป มาไหม ไม่มาครับ อ่ะ ตู้แถวหน่อย อ่า ไอ ดี นี้ไม่มาครับ ครับ การรีแบบนี้ก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับ ข้อแรกครับ เวลาที่เราไม่ได้ ไอ ดี เราควรล็อกเอาท์ตลอดนะครับ ไม่งั้นเราเข้าอีกทีเนี่ย มันจะบังคับเราเล่นเนาะ สำหรับใครนะครับ ที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยครับ ใครที่มีทริคอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ ใครที่ได้ตัวดียังไงไม่ได้ตัวดียังไง คอมเมนต์กันได้ สวัสดีครับ